นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมนิโอนาซีคือใคร เกี่ยวอะไรกับนาซีเดิมหรือเปล่า สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย เอาจริงๆ ไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะ เป็นระยะเวลาเป็น สิบ ปีแล้วเนี่ย เวลาที่เรา search ไปในอินเทอร์เน็ตหรือไปอ่านพวกบทความเมืองนอกเนี่ยนะคะ เราจะได้ยินคนกล่าวหากันว่า คุณเป็นนิโอนาซี คุณทำแบบนี้คุณเป็นนิโอนาซี อย่างเคสล่าสุดที่ชัดเลยก็คือตอนที่ Elon Musk เนี่ยทำมือแบบยกๆนะคะ แล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันท่าสลูดนาซีหุยคุณเป็นนิโอนาซีแน่ๆ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะทุกครั้งมันก็จะตามมาด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าเนี่ยนะคนนั้นเป็นนิโอนาซีคนนี้ไม่ใช่นี่เป็นการตัดสินคนอื่นคำถามสำหรับพวกเราชาวไทยเนี่ยนะคะที่อาจจะห่างไกลจากวัฒนธรรมตะวันตกก็คือแล้วนิโอนาซีคืออะไรเอ้ยฉันเคยได้ยินชื่อนี้คร่าวๆนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยฉันจะคุ้นกับนาซีที่เป็นพรรคของฮิตเลอร์มากกว่าสรุปแล้วนิโอนาซีคืออะไรเกี่ยวอะไรกับนาซีเดิมหรือเปล่าวันนี้วิเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะไหนใครเห็นวิวไปเที่ยวแล้วอยากไปเที่ยวแบบวิวบ้างคะใครเห็นวิวไปเที่ยวแล้วทั้งสนุกทั้งได้สาระแถมกินหรูอยู่สบายแล้วอยากไปแบบวิวบ้างตอนนี้ Point View on Tour มีทริปมากมายให้ทุกคนได้เลือกไปเที่ยวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทริปยอดฮิตที่ทุกคนแย่งกันอย่างทริปอียิปต์ซึ่งมีทั้งแบบไปชิลๆสบายๆตั้งแต่อียิปต์เหนือจดใต้รวมไปถึงทริปไฮไลท์อียิปต์รีบไปรีบกลับแต่เที่ยวไฮไลท์ครบๆใช้เวลานิดเดียวก็ไปเช็คอินหน้าพีระมิดได้แถมยังมีทริปรัสเซียที่บอกเลยว่านี่คือทริปที่หรูที่สุดของ Point of View on Tour กินหรูอยู่ดีกินมิชลินสตาร์ฟังประวัติศาสตร์ไปด้วยเพลินในทุกรูปแบบนี่ยังไม่นับทริปอื่นๆอีกมากมายนะอยากรู้ว่าตอนนี้เรามีทริปไหนเปิดบ้างนะคะสามารถอัปเดตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอยท์วิวออนทัวร์ ดอท คอม ค่ะรีบหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละทริปเต็มเร็วมากแล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกินหรูอยู่สบายเพราะวิวอยู่ได้ทุกคนก็อยู่ได้ไปพร้อมกับวิวค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเวลามีอีเวนต์เหมือนกับ Elon Musk เนี่ย pattern มันก็จะคล้ายๆเดิมทุกครั้งค่ะก็คือเริ่มจากมีคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีคนไปวิพากษ์วิจารณ์มีคนไปชี้บอกว่าเฮ้ยคุณเป็นนีโอนาซีในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยบางทีก็ยอมรับเลยหรือบางทีก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณจะมาบังคับบอกว่าทุกคนเป็นนาซีแบบนี้ไม่ได้นี่เป็นการตัดสินคนอื่นวันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันค่ะว่าสรุป Elon Musk เนี่ยเขาเป็นนีโอนาซีหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ได้เป็นหรือใครไปชี้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะแต่วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่านีโอนาซีเนี่ยคืออะไรกันแน่เพราะเวลาปกติเราพูดถึงคำว่านาซีเนี่ยภาพที่มันเด้งขึ้นมาในหัวเราเลยก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์สวัสดิกาไม่ว่าจะเป็นคุณฮิตเลอร์ที่มีหนวดจุ้มอยู่ตรงนี้แต่เราที่เรียนประวัติศาสตร์มาเนี่ยนะคะเราก็รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคนาซีหรือว่าตัวฮิตเลอร์เนี่ยก็หมดบทบาทไปจากเราไปโดนยุบโดนล่มตายไปตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่สองแล้วไม่ใช่หรอคำตอบก็คือใช่ค่ะแบบ official เนี่ยนาซีได้จากเราไปแล้วตอนจบสงครามโลกครั้งที่สองนะคะแต่อุดมการณ์เนี้ยมันยังไม่ได้หายไปค่ะมันยังแฝงตัวอยู่ตามที่ต่างๆในโลกของเราเพราะว่าเรื่องของนาซีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อพรรคการเมืองค่ะแต่มันคือเรื่องของแนวคิดซึ่งพอมันเป็นแนวคิดเป็นอุดมการณ์ต่อให้คนที่เป็นแบบตัวหลักของอุดมการณ์นั้นตายจากไปบางทีแนวคิดหรืออะไรมันก็ยังอยู่ในสังคมและมันก็แค่รอเวลาว่าพร้อมเมื่อไหร่มันก็จะกลับมาอีกครั้งเหมือนกับพวกเชื้อโรคต่างๆที่ฝังอยู่ตามที่ต่างๆในร่างกายเรารอเมื่อไหร่ที่ว่าภูมิคุ้มกันเราตกเนี่ยมันก็จะฟื้นขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะและคนบนโลกเนี่ยเขาก็ให้นิยามของแนวคิดนี้ที่กลับมาอีกครั้งว่านีโอนาซีซึ่งมาจากคำว่านีโอบวกกับคำว่านาซีเดิมนี่แหละค่ะคำว่านาซีเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปส่วนคำว่านีโอ ง่ายๆเลย Neo แปลว่า new แปลว่าใหม่นะคะ ดังนั้นมันคือนาซีใหม่ มันคือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของนาซีค่ะ ซึ่งแนวคิดเนี้ยไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่งในโลก ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ที่แบบเยอรมนีเดิม แต่มันกระจายตัวอยู่ทั่วโลกเลย แล้วหลาย ๆ ครั้งแนวคิดเนี้ยก็ไปทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ในสังคมมากมายนะคะ ทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องนิโอนาซีเราต้องมาดูแนวคิดนาซีเดิมก่อนค่ะว่าอ่ะแล้วที่ว่าบอกว่าเป็นแนวคิดเป็นแนวคิดไม่ใช่พรรคการเมืองเนี่ยมันคือแนวคิดอะไรกันแน่ แนวคิดนาซีเนี่ยนะคะเป็นแนวคิดที่หลาย ๆ คนคิดว่าอ๋อฮิตเลอร์จะต้องเป็นคนคิดขึ้นมาแน่ ๆ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่ค่ะ แนวคิดแบ่งแยกเผ่าพันธุ์เนี่ยมีมาก่อนหน้านั้นนานแล้วค่ะ คือมันเป็นแนวคิดที่เกิดมาตั้งแต่ช่วงแบบศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ ตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่วิทยาศาสตร์เนี่ยเริ่มเฟื่องฟูขึ้นมาในโลกใช่ไหมก็แปลว่าคนเนี่ยเริ่มตื่นเต้นกับวิทยาศาสตร์แรกๆหลังจากที่ผ่านยุคกลางมาอะไรมา ดังนั้นเขาก็พยายามจะเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาหาคำตอบหลาย ๆ อย่างนะคะ ถูกบ้างผิดบ้างค่ะ หนึ่งในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้เรียนรู้ยุคนั้นนะคะ ก็คือเรื่องของพวกแบบยีนมนุษย์เรื่องของเชื้อชาติเผ่าพันธุ์อะไรว่าอ่ะมนุษย์เราในแต่ละเชื้อชาติในแต่ละเผ่าพันธุ์มันมีความแตกต่างยังไงอะไรบ้าง ทีเนี้ยมันก็เกิดแนวคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วเราสามารถเปรียบเทียบได้ไหมว่าเชื้อชาติไหนเผ่าพันธุ์ไหนเนี่ยที่มันดีกว่าเชื้อชาติอื่นเผ่าพันธุ์อื่น มันมียีนแบบไหนที่มีคุณสมบัติเด่น มียีนแบบไหนที่มีคุณสมบัติด้อย แล้วก็พยายามหาทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสนับสนุน เสร็จปุ๊บพอเขาได้มาปุ๊บเขาก็ได้ข้อสรุปแบบผิดๆ เพราะว่าเต็มไปด้วยอคติและเต็มไปด้วยแบบว่าแนวคิดของคนที่เป็นคนจัดอันดับเองเนี่ยนะคะว่าเชื้อชาติที่สูงส่งที่สุดในโลกเนี่ยก็คือเชื้อชาติของพวกผมทองตาฟ้า โดยเฉพาะพวกชาวยุโรปเหนือเพราะนี่คือเชื้อชาติที่แข็งแกร่งที่สุดแกร่งกว่าเผ่าพันธุ์อื่นไปอีก แล้วแนวคิดนี้เนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นแนวคิดที่เขาใช้เอาไปล่าอาณานิคมชาวบ้านต่อค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าเผ่าพันธุ์จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งที่สุด ดังนั้นฉันต้องเอาความสูงส่งเอาความรู้เอาวิทยาการเอาความก้าวหน้าที่ฉันมีเนี่ยเอาไปเผยแพร่ให้ชาวบ้านอุ้ยพวกแกทำไม่เหมือนฉันพวกแกคือผิด พวกแกคือแบบต่ำต้อยต่ำเตี้ยเรียดิน ฉันในฐานะเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งกว่าเนี่ยควรจะเป็นคนปกครองทุกคนในโลกนะคะ นี่คือแนวคิดที่เกิดขึ้นมาแล้วในโลกตั้งแต่เป็นร้อยปีก่อนสมัยฮิตเลอร์ค่ะ จนกระทั่งข้ามมาในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ามันมีคนเอาแนวคิดเนี้ยมาใช้ในเยอรมนีค่ะ บอกว่าเฮ้ยนี่รู้ไหมสาเหตุที่ทำให้เยอรมนีพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะทั้งๆที่เราเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งกว่า เพราะว่ามันมีเผ่าพันธุ์หนึ่งอยู่กับพวกเราด้วยนั่นก็คือพวกชาวยิวเนี่ยแล้วยังไม่นับนะว่าชาวยิวอ่ะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไร มันก็มีแนวคิดเนี้ยเกิดขึ้นในเยอรมนีค่ะ ประกอบกับจังหวะนั้นเองมันก็มีคนคนนึงเนี่ยกำลังค่อยๆไต่ขึ้นสู่อำนาจในช่วงเวลานั้นเลย ถึงขนาดที่ว่าเขาบูชาแนวคิดนี้เขายึดถือเลยว่าเขาอ่ะเป็นคนขาวแล้วเขามีหน้าที่ที่จะต้องทำของคนขาวถึงขั้นแบบเผยแพร่แนวคิดของตัวเองออกมาผ่านหนังสืออยู่ชุดหนึ่งชื่อว่า My Rough นะคะ คนคนนั้นก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้ถือเป็นหนังสือต้องห้ามแล้วเรียบร้อยนะคะวิวเคยเล่าถึงไปสามารถย้อนไปดูได้ ใดๆก็ตามเนื้อหาในนั้นเนี่ยก็พูดเอาไว้ชัดเจนเลยถึงการแบ่งชนชั้นทางสังคมถึงเชื้อชาติถึงนู่นถึงนี่ ทีเนี้ยพอฮิตเลอร์เขาเป็นคนที่มีอำนาจในพรรคที่ชื่อว่าพรรคนาซีของเยอรมันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาแล้วก็นาซีเนี่ยมีอุดมการณ์นะคะ บอกว่าเขาจะใช้ความคิดเนี้ยในการพาโลกทั้งใบเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่าเขาในฐานะเผ่าพันธุ์ที่สูงกว่าจะต้องปกครองทุกคนค่ะ ทีเนี้ยพอแนวคิดนี้มันโดนเอามาใช้เยอะมากๆในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะคะ แล้วคนกลุ่มหลักที่เอามาใช้คือพวกพรรคนาซี คนก็เลยตั้งชื่อแนวคิดเนี้ยบอกว่าอ๋อ งั้นเราเรียกแนวคิดนี้ว่าแนวคิดของพวกนาซีเลยแล้วกัน แนวคิดดั้งเดิมที่มีอยู่ก่อนมันก็เลยกลายเป็นแนวคิดนาซีตั้งแต่นั้นมาค่ะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองก็อย่างที่เรารู้กันค่ะพรรคนาซีก็ถูกปิดไป ตัวฮิตเลอร์เองก็ตายไปในกรณีที่ใครเชื่อตามประวัติศาสตร์นะ ส่วนใครจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดอะไร อันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องเก็บไปคุยกันในโอกาสหน้า หลายๆคนก็พยายามจะลบแนวคิดสุดโต่งนี้นะคะ พยายามจะเผาหนังสือทิ้งแบนนู่นแบนนี่ พยายามจะสอนเรื่องราวต่างๆในโรงเรียน แต่แนวคิดสุดโต่งเนี้ยมันไม่ได้หายไปไหนค่ะ มันยังอยู่กับโลกของเราต่อไป เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะคะ คนที่เป็นสมาชิกพรรคนาซีหลายๆคนเนี่ยเขาก็แตกคือแตกกระจายกัน จำนวนมากเนี่ยถูกจับ แต่มันมีบางคนที่สามารถหนีรอดไปได้ และพวกกลุ่มที่บูชาแนวคิดนาซีที่หนีรอดไปได้นี่แหละค่ะ ก็เอาแนวคิดนี้ไปเผยแพร่ทั่วไปหมดเลยนะคะ ทั้งทั่วยุโรปแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาเองด้วยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือจุดเริ่มต้นของนีโอนาซีแนวคิดของพวกนาซีที่กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยนะคะด้วยความที่แนวคิดนาซีเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะกระจุกตัวอยู่ในบริเวณแบบที่เดิมๆเนี่ยนะคะ แต่พอเป็นนีโอนาซีแนวคิดนี้มันกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆ คนแต่ละกลุ่มก็เลยไปพัฒนาแนวคิดเนี้ยให้เป็นในแบบความเชื่อของตัวเอง เช่นมันก็จะมีบางกลุ่มที่เน้นเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ เชื่อว่าคนขาวเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆ จะมีบางกลุ่มที่ต่อต้านผู้อพยพ มองว่าผู้อพยพเนี่ยคือคนที่ทำให้เกิดปัญหา คือไม่ได้มองแยกเป็นคนๆนะนะว่าเอ้ยคนนี้ทำให้ก่อปัญหาคนนี้ไม่ มองรวมเลยใครอพยพมาคือเป็นปัญหาหมด โดยเฉพาะในยุโรปนะคะ จะมีคนจำนวนหนึ่งเลยที่มองว่าใครก็ตามที่เป็นคนแบบเป็นคนนอกแล้วเข้าไปอยู่ในประเทศเขาอะอพยพมาเนี่ยเป็นปัญหาภัยคุกคามของชาติ ส่วนบางกลุ่มก็ยังเกลียดชังพวกชาวยิวอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะมองว่าชาวยิวเนี่ยนะอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายของโลกของอะไร โดยที่ก็อย่างที่บอกเลยเขาไม่ได้ดูเป็นคนๆว่าเอ้ยคนนี้มันมี potential ที่จะทำหรือว่าคนนี้เป็นนั้นคนนั้นเป็นนี้ทั้งหมดเนี่ยคือมองแค่แบบเฮ้ยคุณเชื้อชาตินี้แปลว่าคุณต้องเป็นแบบนี้ทันทีเลย ทีเนี้ยด้วยความที่มันมีคนสานต่อแนวคิดนี้แล้วเนี่ยนะคะ พอมันกระจายไปตามที่ต่างๆเนี่ยแต่ละที่มันก็ตอบรับด้วยวิธีการที่แตกต่างกัน บางที่เขาก็คิดเฉยๆ บางที่เขาก็มีการตั้งกลุ่มแล้วก็ออกไป take action ด้วย ยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม KKK ในสหรัฐอเมริกา ที่เป็นกลุ่มที่มีแนวคิดเหยียดเชื้อชาติแบบสุดโต่งมากๆ แล้วก็ออกไปก่อความไม่สงบอะไรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือยังมีอยู่นะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือพวกกลุ่ม Alternative Right ซึ่งตามชื่อกลุ่มเนี่ยหมายถึงพวกขวาทางเลือก แต่จริงๆแล้วแนวคิดเขาเนี่ยคือขวาสุดโต่งขวากว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เขาจะเชื่อว่าคนขาวคือดีที่สุดเหยียดเกย์ไม่ชอบยิวแล้วก็ต่อต้านเฟมินิสต์ด้วย ซึ่งเอาจริงๆกลุ่มนี้ตอนแรกคนก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากมายหรอกค่ะ จนกระทั่งตอนที่ทรัมป์เนี่ยเริ่มเข้าสมัครเป็นประธานาธิบดี เริ่มมีกลุ่มผู้สนับสนุนเริ่มมีอะไร ปรากฏว่ากลุ่มนี้เขาดันไปมองว่าอุ๊ยทรัมป์อาจจะคิดเหมือนเขาก็ได้นะ เขาก็เลยสนับสนุนทรัมป์นะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าทรัมป์สนับสนุนกลุ่มนี้ไหมแต่ทรัมป์เคยแชร์มีมของพวกกลุ่มนี้ จากเดิมที่แนวคิดของกลุ่มนี้เป็นแนวคิดเฉพาะกลุ่มมันก็เลยกลายเป็นแบบกลุ่มใหญ่ขึ้นมาเลยในอเมริกา กลายเป็นกลุ่มที่แบบมีอิทธิพลขึ้นมา แล้วก็น่าจับตามองค่ะว่าพอมันมีขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เหมือนกับที่ช่วงก่อนๆเราจะเห็นข่าวว่าแบบตอนที่โดนัลด์ทรัมป์หาเสียงสมัยแรกตอนปี สองพันสิบหกอ่ะมันก็จะมีบางส่วนที่เป็นผู้สนับสนุนทรัมป์ก่อความรุนแรงนู่นนี่นั่นซึ่งไม่ได้แปลว่าทรัมป์สั่งแต่กลุ่มพวกนี้เขารวมตัวกันภายใต้การที่บอกว่าเขาสนับสนุนทรัมป์แล้วก็จะมีอีกกลุ่มที่น่าสนใจก็คือในรัสเซียเขาก็จะรวมตัวกันแล้วเขาบอกว่าอ่ะเขาเป็นนีโอนาซี สัญลักษณ์ของเขาก็คือเขาจะตัดผม skinhead แล้วก็จะมีแบบการใช้เครื่องหมายสวัสดิกะอะไรเหมือนกับนาซีเลยนะคะ ซึ่งพวกนี้เขาก็จะเชื่อว่าเชื้อชาติรัสเซียนี่คือเชื้อชาติที่แบบสูงกว่าชาวบ้าน อันนี้ก็คือพวกกลุ่มต่างๆ นี่ยังไม่นับว่าในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็จะมีพวกแนวคิดขวาจัดๆเนี่ยนะคะ ก่อตั้งตัวเองขึ้นมาในฐานะพรรคการเมือง ยกตัวอย่างเช่นในเยอรมันเนี่ยนะคะก็จะมีพรรค AfD หรือว่า Alternative for German คือเยอรมันภาษาเยอรมันมันคือ Deutschland นะนะ ซึ่งพวกนี้ก็จะมีแนวคิดขวาจัดต่อต้านผู้อพยพ หลาย ๆ คนก็จะบอกว่าอ่ะพรรคนี้มันมีแนวคิดแบบนีโอนาซีนะ แต่ตัวพรรคเขาเองเขาไม่ได้บอกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในเยอรมันมีกฎหมายแบนเรื่องนาซีเรื่องอะไรแรงมาก แต่คนทั่วไปเวลาที่เขายกเคสเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพรรคเนี้ยคือดูเป็นนีโอนาซีมากๆเลย แล้วพวกความคิดพวกอะไรเงี้ยก็คือจะแทรกตัวอยู่ตามที่ต่างๆเต็มไปหมดนะคะ ถึงขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อเรียกนะเขาไม่ได้เรียกพวกนี้ว่านีโอนาซีแต่เขาอาจจะไปเรียกชื่อว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ใกล้กันมากๆค่ะ ก็คือ white supremacy หรือว่าลัทธิบูชาคนขาวนะคะคำถามที่น่าสนใจคือทำไมแนวคิดเนี้ยมันถึงไม่หายไปสักที คือโอเคแหละแนวคิดทางการเมืองมันมีขวา มันมีซ้าย มันสามารถไปได้ทั้งสองทาง คนเราสามารถมีแบบอิสระทางความคิดได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่มันเกินไปอะทุกคน มันไม่เป็นทางสายกลางเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยมันอันตรายนะ เวลาที่เราคิดอะไรไปสุดด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอะคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงแนวคิดซ้ายสุดเนอะเพราะว่าเราเน้นที่แนวคิดขวาสุดหรือว่านีโอนาซีนะคะคำถามคือทำไมแนวคิดเนี้ยมันถึงไม่หายไปล่ะในเมื่อมันเคยถูกพิสูจน์มาแล้วในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่โอเคเลยกับสังคม อันนี้เขาก็บอกว่าเออมันก็พอจะมีสาเหตุที่พอจะเดาๆได้บ้างนะ บางคนเขาก็วิเคราะห์ว่าเกิดจากความไม่พอใจเรื่องเศรษฐกิจกับสังคม เพราะว่าเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงแหละ ทีเนี้ยคนเราอ่ะเวลามันมีช่วงที่เศรษฐกิจแย่หรืออะไรแย่ เราก็มักจะต้องหาให้ได้ว่าสาเหตุมันคืออะไร ซึ่งบางครั้งมันหาไม่ได้ไง ก็ต้องการแบบอะไรสักอันหนึ่งอะเอามาบอกว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจแย่ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในสาเหตุที่คนชอบอ้างกันก็คือเรื่องปัญหาผู้อพยพนะคะ เพราะว่าทั้งในยุโรปและในอเมริกาเนี่ยก็เป็นสองที่ที่มีคนอพยพเข้าไปค่อนข้างเยอะ พอมันมีคนเยอะมันก็มีปัญหาไง คือเราไม่รู้ว่าใน หนึ่งร้อย คนเนี่ยผู้อพยพเข้าไปทำปัญหาสักกี่คนอาจจะทำแค่หนึ่งคนก็ได้ แต่ว่าพออพยพเข้าไปร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคน มันก็คูณคูณคูณทวีขึ้น มันก็ดูเยอะว่าแบบเอ้ยทำไมผู้อพยพทำให้เกิดปัญหาเยอะ หรืออาจจะเกิดเยอะจริงๆ อันเนี้ยเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่คนที่เขาอยู่เดิมเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะมองไงว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นปัญหาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า และยังไม่นับว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการจัดสรรงบประมาณที่อ่ะรัฐบาลเนี่ยก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปช่วยดูแลพวกผู้อพยพไปพวกอะไร แล้วคนที่อยู่เดิมก็จะสงสัยว่าทำไมฉันต้องแบ่งด้วย อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยยิ่งไม่โอเคกับผู้อพยพ แล้วก็ทำให้มีแนวคิดเนี่ยขวาขึ้นขวาขึ้นเรื่อยๆ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเพราะว่าพวกนีโอนาซีหรือพวกสุดโต่งทั้งหลายเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เป็นพวกที่ใช้สื่อเก่งอยู่แล้ว เป็นพวกที่ใช้หนังสือใช้อะไรในการเผยแพร่ความคิดใช่ไหมพอมาในยุคนี้สมัยนี้มีอินเทอร์เน็ตเข้าไปอีกเขาก็สามารถเผยแพร่แนวคิดของเขาไปได้ถึงทุกคนเลย แล้วพอมันเข้าไปถึงใครปุ๊บแล้วคนคนนั้นเกิดแบบโอเคกับแนวคิดเนี้ยอินเทอร์เน็ตมันเป็นโลกที่มันเป็น echo chamber ทุกคน คือเวลาที่เราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเคยสังเกตไหมเวลาเราดูคลิปหรือดูอะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บอะถ้าเราดูอันนั้นนานหน่อยเดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยเราก็จะได้ดูอะไรแบบนั้นเยอะๆๆเหมือนใครชอบดูคลิปอะไรแบบสวยๆงามๆเนี่ยนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียว YouTube ก็จะ feed คลิป Point of View ให้ทุกคนดู รัวๆเต็มไปหมดเพราะว่านี่คืออะไรสวยงามไม่ใช่สิเราไม่ควรเล่นมุกกันตอนนี้เหมือนแบบว่าถ้าสมมติเราดูคลิปที่เป็นแบบความคิดแนวไหนบ่อยๆอะเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตมันก็จะเข้าใจว่าเราชอบแนวคิดแบบเนี้ยมันก็จะดึงแนวคิดแบบเนี้ยมาให้เราดูมาให้เราดูมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอัลกอริทึมมันตั้งไว้แบบนั้นไงดังนั้นพอมันมีแนวคิดพวกนี้เผยแพร่ลงไปในอินเทอร์เน็ตปุ๊บแล้วเกิดเราเกิดไปสนใจเดี๋ยวแป๊บเดียวมัน feed มาให้เพิ่ม feed มาให้เพิ่มเราก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าอ๋อคนนั้นก็คิดแบบนี้คนนี้ก็คิดแบบนั้นฟังไปฟังมาอาจจะเคลิ้มแล้วก็กลายเป็นแนวคิดสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งเลยนะคะและอย่างสุดท้ายค่ะหลังจากเจอสองเหตุผลแรกไปเนี่ยบางคนก็จินตนาการมากไปถึงขั้นที่ว่ากลัวค่ะมันเกิดความกลัวกลัวว่าชาติพันธุ์ของตัวเองเนี่ยจะสูญพันธุ์ไปเนื่องจากมีการแต่งงานข้ามเชื้อชาติมีการอพยพเข้ามาเยอะเขาก็มีความรู้สึกว่าเขากำลังจะหายไปมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดกลัวคนอื่นๆแล้วก็ไปเข้าร่วมกับกลุ่มพวกนีโอนาซีในที่สุดนะคะทีนี้ถามว่าแล้วพอเกิดแนวคิดนีโอนาซีขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วโลกจัดการไงกับแนวคิดนี้ต้องบอกว่าก็มีหลากหลายวิธีเลยนะที่โลกเราเนี่ยก็พยายามจะทำให้คนเนี่ยไม่สุดโต่งนะคะอย่างกรณีของนีโอนาซีเนี่ยก็จะมีเคสที่บางประเทศเขาก็แบนไปเลยเช่นในเยอรมนีที่เคยโดนมาหนักที่สุดเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายแบนอะไรที่เป็นอุดมการณ์นาซีนะคะยกตัวอย่างเช่นพรรค AfD ที่วิวยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็เคยมีคนเสนอให้แบนเหมือนกันอีกวิธีหนึ่งที่คนในโลกเขาใช้จัดการกับเรื่องนี้ก็คือเขาก็จะต้องเผยแพร่แนวคิดที่แบบตรงกันข้ามไงพยายามให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนที่อาจจะรับสารจากฝั่งนีโอนาซีฝั่งเดียวเนี่ยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตในประวัติศาสตร์เนี่ยนะแนวคิดนาซีเนี่ยทำให้เกิดปัญหาอะไรในโลกบ้างส่วนในบางที่เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีว่าก็แบนสื่อไปเลยถ้ามันขวาจัดจนแบบเป็นอันตรายนะคะแต่เรื่องนี้มันก็ยังชวนให้ถกเถียงกันอยู่ว่าแล้วเราจะขีดเส้นตรงไหนว่าอันไหนคือขวาธรรมดาอันไหนคือขวาสุดโต่งเพราะว่าถ้าไม่ถึงกับขวาจนแบบทำผิดกฎหมายไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเนี่ยมันก็ยังอยู่ในขอบเขตของเสรีภาพสื่อหรือเปล่าที่คนเราอะมีสิทธิ์เลือกเองว่าจะคิดแนวคิดแบบไหนอะไรยังไงถ้าเราไปดูเราก็จะเห็นเลยว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการถกเถียงเรื่องนี้กันหนักหน่วงอยู่เหมือนกันดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะวิวต้องบอกทุกคนว่าคำว่านีโอนาซีเนี่ยมันก็เป็นคำเรียกของกลุ่มแนวคิดขวาจัดซึ่งต่อให้ฟังมาตลอดคลิปนี้เราก็ยังไม่ได้นิยามเป๊ะๆแบบเป๊ะๆเลยว่าอันไหนคือแนวคิดเอียงขวาอันไหนคือแนวคิดนีโอนาซีนะคะก็ยังเป็นเรื่องที่สังคมต้องถกเถียงกันต่อไปค่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยนะคะถึงจะไม่รู้ว่าจุดตรงไหนคือจุดที่ขวาเกินไปแต่สังคมเราก็รู้แล้วแหละว่าเออการสุดโต่งเนี่ยจริงๆก็สุดโต่งในทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเป็นผลเสียกับสังคมทั้งคู่เลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปัจจุบันมากๆซึ่งเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเออจริงๆแล้วมันมาจากอดีตขนาดนั้นมันมีรากมาจากตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรมันก็ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเรามาถึงทุกวันนี้แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องในประวัติศาสตร์แต่มันเป็นเรื่องแนวคิดเรื่องอะไรต่างๆเหมือนกับที่เราคุยกันในวันนี้ไงว่าแต่ทุกคนฟังคลิปนี้แล้วคิดยังไงบ้างคะกับแนวคิดนีโอนาซีคิดว่าเส้นไหนคือเส้นที่เขาควรจะขีดกันว่าอันนี้คือขวาเฉยๆอันนี้คือนีโอนาซีละมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ